สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมวันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล เป็นด้ามไม้ฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบเกือบสี่นิ้ว รวมด้ามและฝัก เจ็ดนิ้ว เป็นเล่มเล็กๆนะกระทัดรัดพกพาง่ายนะคะ เก่าบ้านๆ วันนี้ก็ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธานะคะ มีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล กลั่นแน่นนะคะ สันมีดหนามาก สไตล์หลวงพ่อรุ่งนะคะ ตะกรุดที่สันมีด เล่มเล็ก กระทัดรัดพกพาสะดวกนะคะ ท่านที่ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้ สนใจก็ทักมาพูดคุยเพิ่มเติมได้นะคะ ทักทายเข้ามา พูดคุยเพิ่มเติมได้เลยหรือแอดไลน์มาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ